สวัสดีค่ะ มาแล้ววัวโครงชุด3นะคะ ที่เราจะส่งให้ ลำ ใจลำหนึ่ง พี่จ๋าเป็นวัวโครงค่ะคุณชุดที่3นะคะส่งไปประมาณ50ว่าตัว60ว่าแล้ว60ตอนนะบิวส่งไปซึ่งนี้เป็นชุดที่3ที่เราจะส่งไป อันนี้เป็นวัวที่ขาดทางไส้เหล็กไส้กลางไส้ใหญ่นะคะสวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ บีมจะพวกนี้ชี้ทั่วก่อนก็ได้ 3ตัว
พี่เกี่ยว
พี่เขียว
นั่นตัวนี้ยังเป็นตัวเล็กอ๋อ
ตัวเล็กไม่ต้องตัวเล็กเดี๋ยวว่าลำ พาไปลำข้างล่าง
มานี่ ไง อีวัว
สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคน
ไอ้
พี่เป็นสามตัว
เดี๋ยว
ใครสนใจโครงการนี้ค่ะพี่ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะคะบิวจะได้ ไลค์โครงการคือว่าพอเราทำไปถึงไหนแบบเนี้ยค่ะบิวก็จะได้ แจ้งให้พี่ๆคนที่ว่าอยากทำโครงการนั้น
แม่งตัวนี้เปลี่ยน
ใครสนใจโครงการนี้ค่ะ อันนี้เราอันติดเบอร์ทุกตัวนะคะแล้วก็มีคอนซี่ทับอีกครั้งหนึ่งเผื่อแยกไส้วัว
ตัวนี้ ตัวนี้ที่เลี้ยง
เนี่ย สีเหลืองน้องนิน
เดี๋ยว
เพื่อว่าใครกำลังทำโครงการซึ่งยังไม่ผ่านอะไรบันผือแบบเนี้ยค่ะพี่ๆลองแล่ว่าเราจะทำเพื่อให้ผ่านให้โครงการมันอนุมัติได้เร็วขึ้น พอวัวช่วงนี้คนข้างจะให้ยากันนะพี่ถึงโครงการผ่านแต่บางทีวั
ตรงที่เรื่องเราเลย
วก็ ให้ยากจริงค่ะวัวโครงให้ยากมาก
ที่เขา มันเป็นไอ้ตา
อยู่วันนี้นะ ขี้ควานเลย
เตะ
เข้ามาเลยทักทายได้นะคะ
จะทำอะไรกูไอ้นี้
เดี๋ยวพี่พาไปเล่วัวโครงที่ว่าพร้อมส่งให้ลูกค้าอยู่
พอกูไปเลี้ยงนะเว้ยแล้วมาเชี่ย
เด่นสู้เปลี่ยนร้อยนะ
ยุ่งมั่วจนอยู่ด้วย
นี่นะคะเพื่อใครบิวปักมุดไว้เลยนะคะเพื่อใครสนใจโครงการพี่ๆคนไหน
เออไวอ่ะ
มันออกวันนึงวะ
สนใจโครงการ
เล่นหน้าเล่นเล่นนะ มัน หมอพี่นั่นเดี๋ยวหมอพี่เอ้ย
บิวย้ำตลอดนะพี่โครงการนี้ว่างจะเกิดขึ้นมาได้อะค่ะใช้เวลาเป็นปีกว่าๆ ปีว่าพี่โครงการว่าจะร้อยวัวชุดแรกได้ในโครงการล้านละร้อยของธกสซึ่งมันใช้เวลาพอสมควรนะ
มาซื้อก็ไม่ยังเคย
ในการทำโครงการนี้
เลยจริงไหม ไปเลยเคยเลยเล่นนะ
ต้องเป็นหัวบ้านก็มากว่า
มันอิดวันนี้ไม่ได้เลย ป้าจ้าปกป้องคุณนู้นได้เดี๋ยวมาซื้อ ก็เล่นๆแล้วไม่วะ ก้องน่ะมันกับ ก้อง เดี๋ยวเล่นแล้ววะดูตาเลยกัน ยังไงก้าวกินมินจันเดี๋ยวได้เลย
โอเคพี่เดี๋ยวพี่พาไปเลยบีมเอาขึ้นรถฟังก็ได้ ถึงมีอีกตัวกันนะไม่ได้ชิดซีที่ เดี๋ยวพี่พาไปเลยวัวข้างในนะพี่นะ ตัวดำมันไม่ได้ชิดซีที่สีเหลือง อันนี้เป็นวัวที่เราขัดตั้งไว้เลยนะพี่นะถึงพี่บิวขอโทษด้วยนะคะคนที่ทักมาว่าให้บิวส่งผาวัวให้ดูอะค่ะพอดีว่าวัวช่วงนี้มันมีน้อยมากถึงกับเราก็ทำงานกันทั้งวันดังนั้นวัวค่ะที่มีพี่สามารถแล่หน้าเพศได้เลยนะคะแล่หน้าเพศวัวที่ว่างอยู่ เนี่ยค่ะก็จะกลมไปมา ประมาณแบบนี้ค่ะพี่อันนี้รอบนี้พี่ก็สั่งเล่นะเล่เป็นจำนวนมากว่า แล้วแต่พี่ก็สั่งนะคะในวัวโครงการอยากได้เล่สั่งเล่ได้เลยเราก็พยายามขัดให้เต็มทีเต็มความสามารถของทางฟาร์มนะคะ อันนี้จะเป็นไส้ถือว่าเป็นไส้แหลกนะพี่ไม่ได้เป็นไส้
ปีนอย่างไวหมดแล้ว
ตัวนี้ลูกวัวอยู่เลยนะพี่ตัวนี้ลูกวัวอยู่เลยเพื่อใครสนใจลูกเล่ ประมาณปีต้นๆอายุประมาณปีต้นๆเพื่อใครสนใจนะพี่แล่ย้อนหลังนะคะถ้าพี่ข้ามาแล่ย้อนหลังตอนนี้บิวไลฟ์อยู่ณวันนี้พี่ข้ามาแล่ย้อนหลังพี่ ทักแคปรูปถึงจะส่งมาให้บิวดูนะตัวนี้เป็นลูกเล่นะคะประมาณปีต้นๆปีต้นๆปี28,000บอกราคาชัดเจนค่ะ28,000นะคะพร้อมส่ง
โลกจัง
ถึงถ้าว่าพี่อยากได้ไซส์ใหญ่ๆนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นวัวด้วยนะคะพี่ฝั่งนู้นเป็นวัวไทยนู้น มีวัวนุ่มกันนะ วัวนุ่ม พี่คะถ้าว่าพี่อะค่ะคนไหนที่อยากได้ชอบเล่นไส้ใหญ่บิวก็แนะนำเลยนะเพราะว่าไส้ใหญ่เป็นวัวที่อัตราเลี้ยงเนื้อขึ้นดีมากที่สุดเลยถึงราคาจะสูงต้นทุนจะสูงว่าแต่ว่า พานอ่ะคุณไส้ใหญ่อ่ะพานแน่นอนพี่คุณไส้ใหญ่ๆอ่ะลงทุนไส้50,000ก็จริงแต่กำไรมันได้เลื่อนแน่นอนเพราะว่า บิวย้ำตลอดใน2-3 เดือนหลังที่ผ่านมาค่ะแนะนำให้เลี้ยงไส้ใหญ่ๆแบบนี้พี่เลยนี่ เลี้ยงไส้ใหญ่ๆไส้เซ่ฮะไส้เซ่150คืนไส้500คืนอะไรแบบเนี้ยโครงใหญ่ไปเลย จัดโครงใหญ่สูงไปเลยเพื่อว่าจะได้ อัตราแรงเนื้อที่ดีโครงสร้างที่ดี เดี๋ยวว่าไส้เล็กๆที่พี่บางคนอยากขุดวัวแต่ว่าสอบถามบิวมาว่าเนี่ย น้องบิวมีวัวราคา20,000ตอนไม้ซึ่งปัจจุบันไม่ได้มีวัวราคานั้นเลย ห้ามไม่ได้เลยพีไม่ใช่ว่าเราจะขายวัวแพงหรือว่าอะไรด้วยราคาเนื้อที่สูงแตะจะเกือบแตะโลลอยแล้วราคาวัวโครงเลยสูงตามไปด้วยเป็นเรื่องปกติ พี่เข้าใจใช่ไหมคะเมื่อราคาวัวเนื้อปลายทางอะค่ะราคาเนื้อในร้านอะสูงแตะราคาเกือบลอยแล้วเกือบโลลอยแล้วแบบเนี้ยค่ะราคาวัวโครงก็เลยต้องมีความแพงไปด้วยเพราะว่าเขาห้าวัวโครงกันอยู่เป็นห้าซึ่งห้าไม่ค่อยได้ด้วยวัวโครงณปัจจุบันให้ยากมากสั่งกันล่วงหน้าอย่างต่ำมากคืออาทิตย์หนึ่งถึงจะได้วัวโครงเข้าไป ในการเคลื่อนย้ายวัวตามโครงการนะคะนี่มันก็จะมีเอกสาร รายละเอียดแบบนี้นะคะเป็นเอกสารรายละเอียดของ แก้วประพันธ์ฟาร์มจะเป็นบิลเงินสดที่ออกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับวัวต่างๆราคาอาหารอะไรต่างๆที่เราทำเป็นคู่สัญญาไว้อยู่แล้วดังนั้นพีจะทำโครงการเลี้ยงโคซื้อคืนหรือว่าทำโครงการล้านละร้อย ตรงนี้ไปติดต่อธกสทำคู่สัญญาพี่ต้องมีเอกสารจากทางฟาร์มบิวซึ่งเป็นเอกสารใบประกอบการใบจดทะเบียนฟาร์มอะไรเป็นเนี่ยค่ะแล้วก็มีใบ สัญญาซื้อขายที่ทำสัญญาก็ตกลงกันแล้วก็เอกสารต่างๆที่เกิดขึ้นถึงกับบิวก็จะทำใบเคลื่อนย้ายในการส่งวัวฉีดยาทำวัคซีนแจ้งปศุสัตว์อะไรเรียบร้อยตามกฎระเบียบตามกฎหมายที่มีการแจ้งไว้เพื่อว่าป้องกันการนำวัวเข้านอกพื้นที่ซึ่งวัวเนี่ยก็ต้องกักไว้ก่อนอย่างน้อย7 วันเพื่อจะได้เล่ว่าทำยาฟังหูกินอาหารเป็นแล้วถึงคอยส่งให้พีนะอันนี้เป็นรายละเอียดเบื้องต้นที่เราทำกันอยู่ณปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นวัวที่ส่งโครงการหรือว่าจะเป็นวัวที่พีมาเลือกเองที่ฟาร์มเราก็พยายามทำยา เนี่ยพี่เลยใส่ใหญ่ และบันนี้ไม่ใหญ่นะพี่ข้ามมาเลยเคใหญ่ค่ะตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่พี่รับประกันได้ว่าใหญ่เอาใหญ่ไหมพี่ เนี่ยค่ะเป็นโครงไส้ใหญ่ที่นาข้าวคุ้น เป็นโครงไส้ใหญ่ที่นาข้าวคุ้นอ่ะเอาปีแรกเลยเป็นโครงไส้ใหญ่ที่นาข้าวคุ้นอย่างมากณปัจจุบันนะคือต้องย้ำกันทุกครั้งว่าพี่ณปัจจุบันโครงไส้ใหญ่นาเล่นและง่ายๆแต่ว่าบางคนเขามีทุน2-3 หมื่นก็เราอาจจะเลี้ยงอีกแบบหนึ่งก็คือเอาวัวเอียดไปปล่อยกินหญ้า ถึงก็ให้มันได้อายุสักนิด ก็เอามาเข้าคุ้นเป็นการลดต้นทุนหรือว่าการลงทุนในระยะแรกที่มากแต่เมื่อเป็นฟาร์มบิวอะค่ะบิวก็จะเล่นเฉพาะไส้ใหญ่ๆจะเป็นส่วนมากไส้แหลกๆก็เซอร์มาว่ารองรับความต้องการของพีพีพอพีพีบางคนก็ว่าน้องบิวต้องการวัวไส้20,000ตอนๆเราก็พยายามขัด20,000ตอนๆจะเป็นวัวเล็กๆนะพี่นะ วัวประมาณปีขึ้นแต่ว่าพาไปกินหญ้าข้างบ้านแบบเนี้ยรับประกันได้ว่าอนาคตดีแน่นอนเอาไปค่ายโครงก็ไม่ขาดทุนเอาไปค่ายคุณเองก็บายใจ นี่ถ้าเป็นไส้เย็บแบบเนี้ยค่ะตกราคาอยู่ที่ประมาณ4-5 หมื่นขึ้นอยู่ที่ความเยอะของวัวด้วย ราคาโครงปัจจุบันนะ ถึงกับเรื่องเอกสารการจัดทำกลุ่มของโครงการล้านละร้อยตรงนี้เอกสารนะคะพี่ต้องไปจัดกลุ่มขึ้นทะเบียนก่อน ถึงจะมาทำเรื่องกับธกส.ทำเรื่องกับกลุ่มจัดเป็นวิสาหกิจชุมชนอะไรให้เรียบร้อยขั้นสุดท้ายค่อยมาติดต่อบิวเพื่อเข้ารวมโครงการล้านละร้อยของธกส.มันได้จริงนะคะพี่จึงใช้เวลานานแต่มันก็สมเหตุสมผลเพราะว่าทางธกส.เขาก็จะแลกความเป็นไปได้ที่เขาจะปล่อยเงินมาให้ชาวบ้านเลี้ยงโดยที่เขาคิดดอกแค่ล้านหนึ่งคิดดอก100ต่อปีสัญญานี่ทำตอนแรกน่าจะ3 ปีแรก นะคะน่าจะ3 ปีแรกทำสัญญาแบบนี้ มันเป็นสัญญาเขาเรียกว่าอะไร เป็นความคืบหน้าที่ทางธกส.เขาเชื่อใจทางฟาร์มด้วยนึงแล้วก็ เขาก็จะแลกพิจารณามาเป็นปีอ่ะพี่พิจารณามาเป็นปีว่างโครงการแบบนี้จะผ่านขึ้นไปได้ ดังนั้นพี่ไม่ต้องกลัวเลยเราก็พยายาม save ทางพี่ save ทางเราให้พี่มีเลือกโครงให้เลือกโครงการดีๆที่ทำได้จริงมั่งนะในโครงการละ <laughs> ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่าคือถ้าว่ามันเป็นโครงการที่ชาวบ้านได้เงินทุนมาเพื่อสร้างเพื่อได้ลงทุนทำจริงๆโดยที่มีเบี้ยก้อนดอกเบี้ยไม่แพงแบบนี้มันก็โอเค
ยินบาย
อันนี้ขึ้นหลอดแบบนี้นะคะ
มันเรียกแม่อือดันนะ
ไม่แน่ใจว่าอะไรเห็นไหม
มีไงตั้งตัวโลแล้ว ตัวสี่ตัว ยายตามกลางตัวผมยายเดียว
อันนี้เป็นวัวที่ เตรียมส่งนะคะวัวชุดนี้ค่ะเป็นวัวที่เตรียมส่งขึ้นรถเรียบร้อยแล้ววันนี้แปดตัวพี่ เราไม่ได้ พี่ มันเป็นแบบนี้ความจริงกับความฝันมันจะแตกต่างพี่อาจจะมองว่าเราทำงานใหญ่ขนาดนี้ทำไมใช้รถกระบะในการขนส่งพี่อย่าลืมว่าบิวส่งวัวให้พี่ฟรี คำว่าส่งฟรีตรงเนียนต้นทุนเราอันอยู่ที่เราหมดเลยทางคารถทางคาอะไรแบบนี้ค่ะถึงเวลาเราส่งวัวเราก็ไม่ได้ส่งจำนวนมาก เราจะทยอยส่งเพื่อให้ระบบตลาดมันหมุนอยู่ได้ดังนั้นบิวไม่ได้มีรถ10 ล้อคือถ้ามีก็เสิร์ฟมาใช้ได้พี่แต่ว่าการใช้งานมันจะไม่คุ้มถ้ารถกระบะที่เข้าถึงทุกพื้นที่แล้วก็ส่งชาวบ้านแบบคนนู้น2 ตัวคนนี้3 ตัวได้ถ้าเป็นรถ10 ล้อค่ะมันต้องส่งทีเดียวเพราะว่าการขนส่งหรือการขับหรือการไปจอดเข้าในพื้นที่ที่ลำบากเข้าไม่ได้ บิวว่าสิ่งที่เราทำมันพี่จงมั่นใจได้เลยว่าเราทำจากพื้นฐานจากระบบหลากจริงๆจากระบบคนเลี้ยงดิบๆมาจนถึงปัจจุบันแบบเนี้ยค่ะ มันก็เป็นตัวการันตีได้ว่านะว่าฟาร์มเราก็เป็นฟาร์มหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงวัวขุนได้บิวว่า คือบิวก็การเลี้ยงเดียมปลาโกบีในการห้าวัวคัดวัวก็พยายามคัดวัวให้ราคาต้นทุนต่ำที่สุดเพื่อพีจะได้วัวที่ราคาไม่แพงจนเกินไป ในโครงการตรงนี้ค่ะถ้าว่าพีคนไหนที่ว่า อยากรู้พี่ลองถามมาเลยนะเพราะว่ามันบิวมีข้อมูลตรงไหนที่สามารถบอกเรื่องแลกเปลี่ยนกับพีได้ นะคะเดี๋ยวบิวให้แล้ววัว เนี่ยเราก็จะพ่นสี เผื่อไม้ราคาด้วยนะพี่นะป้องกัน ติดเบอร์วูที่เราก็ต้องพ่นสีครั้งหนึ่งด้วย พอเวลาไปลงที่ชาวบ้านคนนี้ก็เอา5 ตัวคนนี้เอา3 ตัวจะได้ไม่มีปัญหา เล็กกลางใหญ่แล้วแต่ลูกค้าสั่งนะคะเล็กกลางใหญ่แล้วแต่ลูกค้าสั่งมาเลย เราก็จะส่งตามออเดอร์ลูกค้า เดี๋ยวจะพาไปแล่วัวนุ่มสักทีนะพี่ พี่คะ ผ่อนจากโครงการธกสพี่ลองแลตอนนี้ค่ะ ตอนนี้โกบีอะค่ะพยายามปรับเราอยากเทสคุ้นวัวนุ่มแล่ ว่า เนื้อที่ได้มันคุณภาพเทียบเท่ากับ โคขุดไม้เพราะเราก็ยังไม่ได้เคยเทสวัวนุ่มที่เสิร์ฟมาตอนนี้ค่ะเนี่ย เราก็ยังไม่ได้เคยเทสนะเราเลือกไส้ย้ายมาเลยค่ะอันนี้ไส้ย้ายประมาณ500ว่าโล เราเลือกไส้ย้ายมาเลยเอามาเทสแล้วว่าคุ้นแล้วอะค่ะกำไรมันจะ ได้หรือว่าสภาพเนื้อ อะไรแบบเนี้ยมันได้ เทียบเท่ากับวัวคุ้นไหมถ้าว่ามันได้แบบนั้นต่อไปเราอาจจะมีโครงการคุ้นวัวนุ่มเผื่อส่งตลาดอีกตลาดนึงที่เป็นตลาดที่ใช้ทำลูกชิ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะเพื่อว่าจะได้อุดหนุน ลูกวัวโพของ พัทลุงที่เลี้ยงวัวนุ่มด้วย ตอนนี้กำลังทดลองอยู่นะพี่ลองเล่นนะเพราะว่าบิวก็ไม่เคยคุ้นกันมาก่อนที่ฟาร์มมาค่ะก็บีเขาก็เลยเห็นว่าถ้าว่าปรับเปลี่ยนให้ตลาดกว้างขึ้นก็ต้องหาวัวอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ต้นทุนไม่สูงแรงเนื่องด้วยว่า ต้นทุนวัวโครงมันสูงมากตอนนี้เราก็เลยปรับเปลี่ยนเอาเป็นวัวที่ราคาถูกสักนิดวัวที่เขาขัดจากการทำแม่พันธุ์เอาตัวเมียไปทำวัวนุ่มตัวผู้เขาก็ปล่อยขายเพื่อว่าจะได้เป็นทางเลือกหนึ่งของคนเลี้ยงวัวนุ่มด้วยของเราเองด้วยที่ได้วัวโครงในราคาที่ไม่แพงเกินถึงเอามาคุ้น ในระยะเวลาเท่ากันได้กำไรพอสมควรแบบนั้นแหละเพื่อปรับเปลี่ยนได้พีคนได้ที่ทุนไม่มาก็ได้เซอร์เวอร์นุ่ม ดีวะมันก็เป็นแนวทางนึงที่คาดว่านะคาดว่ากำลังทดลองอยู่พอถ้าไม่ทดลองเองก็จะไม่โลอยู่แล้ว เนี่ยค่ะเสิร์ฟมาซ่องตัวนี่ พี่เสิร์ฟวัวนุ่มมาแค่ซ่องตัว พอดีว่าปีเขาคล้ายมาถึงก็โอเคสวยดี สวยดีแต่โครงสร้างที่ใหญ่แต่เป็นวัวนุ่มลูกผสมไม่ใช่วัวนุ่มแท้ๆนะเป็นวัวนุ่มลูกผสมเล่กลายๆไปนั่นแหละค่ะ พอถ้าเป็นวัวนุ่มแท้ๆน่าจะไม่ใช่โครงสร้างแบบนี้ดังนั้นน่าจะเป็นลูกผสมมาด้วย ก็ลองติดตามกันดูนะคะทางโครงการล้านละร้อยกับโครงการ การคุ้นโคนมที่เราพยายามปรับแร่เพื่อจะได้อะไรเพิ่มเติมมามั่งเพื่อจะได้เป็นแนวทางเริ่มต้นให้พี คนไหนที่กำลังสนใจเลี้ยงวัวคุ้นลองแล่นะลองปรับมาเลี้ยงวัวคุ้นกันดูนะคะเป็นอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้ซึ่งเราอยู่บ้านโควิดก็ไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าการเลี้ยงโคพวกนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องสักเท่าไหร่กับการบริโภค เพราะเขาไม่ได้ปิดประเทศเหมือนแต่ก่อนแต่ถ้าปิดประเทศก็มีผลมั่งแต่ตอนนี้คือประเทศยังเปิดเหมือนเดิมแค่ อาชีพบางอาชีพที่ไม่สามารถทำได้ดังนั้นการเลี้ยงโคการทำเกษตรก็จะเป็นแนวทางเลือกหนึ่งที่ทำให้พีได้มาอยู่ได้ทำแล้วก็ได้อยู่บ้านกับครอบครัวเป็นการเขาเรียกว่าเพื่อเป็นการหันจากการอยู่ในเมืองกลับมาอยู่ในชุมชนของตัวเองพัฒนาและสร้างรายได้ของชุมชนตัวเองไปด้วยนะคะฝากแกประพันธ์ฟาร์มโคขุนสตูลฝากน้องบิวฝากโกบีไว้พีติดตาม วัวนุ่มตัวกี่บาทครับวัวนุ่มตัวกี่บาทตอนนี้ โกบีน่าจะเซอร์มาบีก็ไม่แน่ใจน่าจะ เซมอนไอ้นี่เป็นโคนุ่มลูกผสมนะคะไม่จะเป็นโคนุ่มแท้เป็นโคนุ่มลูกผสม ที่เราคาดว่าน่าจะคุ้นขึ้น กับราคาสูงพอแค่ได้ดังนั้น test แรกก่อนพี่นะ test เอามา test แรกก่อนเดี๋ยวค่อยมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ว่าการเลี้ยงโคนุ่มมันทำได้เคียงที่ทำได้ไม่ทำได้มันอยู่ที่ปลายทางคือเคียงให้ราคาเราแค่ไหนราคา ได้ค่ะเดี๋ยวค่อยเจอกันไหมในโครงการในคลิปหน้าพี่ลองแล่นะเพื่อว่าฟาร์มเราอาจจะเป็นแนวทางทางเลือกนึงให้พี่ๆได้ติดตาม ลองหันมาเลี้ยงวัวขุนกันเลยนะคะ ลองหันมาทำเกษตรบ้านเราหันมาฟื้นฟูคนในพื้นที่หันมา ช่วยพัฒนาคนในชุมชนโดยการกลับมาอยู่บ้านแล้วก็ทำมาหากินที่บ้านดูนะ พี่ๆขอบคุณมากนะคะที่ติดตามแก้วพันธุ์ฟาร์มโคขุนสตูลค่ะฟาร์มที่เลี้ยงโคขุนระยะสั้น4 เดือนปล่อยขายวันนี้น้องบิวขอตัวลาก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ